เมื่อกี้ไปไลฟ์สดผิดเพจ เมื่อกี้ไปไลฟ์สดใส่เฟซส่วนตัวทุกคน ออกเกือบว่าท่านไลฟ์สดผิดเพจ เดี๋ยวขออนุญาตไปแชร์ก่อนนะครับ จะข้าว ขออนุญาตไปแชร์ก่อนจะข้าว <coughs> งวดนี้วันที่1พฤศจิกายนนะครับ1พฤศจิกายน2566ก็คือ ลอตเตอรี่ขายหรือยัง วันที่18ผ่านมา2วันแล้วนะสิขายแล้วนะผมว่า น่าจะขายแล้วนะผมว่า ลอตเตอรี่ น่าสิขายแล้วน่าจะเปิดขายแล้วนะ ในแอปขายแล้ว นะดิในแอปขายแล้วโอเค แล้วตามร้านขายลอตเตอรี่ยังไม่ได้เปิดขายใช่ไหมครับแม่นบอก ยังบ่ท่านเปิดขายเป็นบ่ในร้าน ตามแผงเขาน่าจะยังไม่เอามาลงใช่ไหมครับ คือวันนี้เนี่ยผมจะให้แนวทางเพื่อไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนเพราะว่า ช่วงนี้ผมจะได้ไลฟ์สดตอนกลางเว้นนะครับตอนกลางคืนจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเพราะว่า คือผมเตรียมสถานที่เตรียมของสำหรับไปงานนวราตรีนะครับแล้วก็เตรียมสถานที่แล้วก็เตรียมของสำหรับไปทำโรงทาน วันที่21นี้ช่วงนี้ก็เลยสิบ่ได้ไลฟ์สดตอนกลางคืนก็เลยสิได้ไลฟ์สดตอนกลางเว้นแทนนะครับมื้อนี้ก็เลยสิมาให้แนวทาง ก่อน หรือว่าเร็วไป จะลืมหรือเปล่า สวัสดีค่ะอาจารย์เห็น44มองอยู่แต่ป้าไม่เคยซื้อเลขเบิ้ลเลยก็เลยไม่ตามว่าซั่นบ่เป็นหยังครับ <coughs> มีขายแล้วเป็นบางร้านแต่ทางอีสานเนี่ย ยากอยู่เด้มือสองมือนี่ต้องมือที่สามมือ ที่สี่ไปสามารถยังซิมีนะครับแต่ว่าทางกรุงเทพเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียว
วันนี้ก็ออกมาแล้ว
วัน เดียวก็ออกแล้ว นะครับ คือ บางทีก็อยากจะให้เลยนะครับอยากจะให้เลยอยากจะให้แนวทางไปเลยเพราะว่าจะได้หาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับสำหรับ งวดวันที่1งวดวันที่1พฤศจิกายน2566 2566แต่กลัวอย่างเดียวมันเพิ่งวันที่28ผมก็เลยกลัวว่าทุกคนจะลืม ก็เลยกลัวว่าทุกคนจะลืมกัน นะครับ
แต่ก็ ใครไม่ถูกก็ งวดไม่ได้งวดเดียว
สำหรับงวดเมื่อกี้ใครที่ไม่ถูกใครที่ไม่ชอบนะครับใครที่ไม่ชอบเลขธูปนะครับเลขธูปอาจารย์644เลขธูป มันบ่ค่อยคักอาจารย์บ่มัก ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร งวดนี้วันที่1เราว่ากันใหม่ใครไม่ชอบเลขความฝันผม44อาจารย์บ่มัก บ่เป็นหยัง
มันบอกไปออก
มันบ่ค่อยออกเนาะ44มันไม่เคยออกมันไม่เคยออกมานานมากแล้วนะเท่าที่ผมจำความได้เนี่ย ปีนี้ยังบ่เคยออกละมาแม่นบ่ ปีนี้ยังบ่เคยออกแม่นบ่44เนี่ยนะ ก็เลยมา
เอาใหม่
หลายๆคนบ่มักนะครับหลายๆคนบ่มักก็บ่เป็นอย่างเดียว งวดหน้าเอาใหม่ นะครับ แต่ว่า เว้าพื้นหน่อยนึงเรื่องจุดธูปปู่องค์ดำนะครับเรื่องจุดธูปหน้าปู่องค์ดำทุกคนผมขนลุกมากเลยนะเพราะว่าวันที่14ที่ผ่านมาที่ผมจุดนั่นน่ะทุกคน ผมก็จมใส่หน้าปู่เลยนะผมก็บ่นใส่หน้าปู่เลยว่าโอ๊ยปู่เอ้ยกระตาสางปู่มาจุดธูปขอเลขปู่นี่บ่เคยถือจักเถื่อปู่บ่เคยให้อันเลขถือจักเถื่อก็แต่ผมจุดธูปมานี่ให้แต่ผู้อื่นผมว่าสิล่ะ มาผมมาขอจุดธูปบ่ให้ถือจักเถื่อ งวดนี้ขอในเด้อปู่เด้อว่าซั่น ทุกคน ปู่ให้3ตัวตรง644แต่ว่าอันเนี้ยต้องพูดตามตรงว่าบางคนเห็นเลข6เป็นเลข5บางคนเห็นเลข4เป็นเลข1แต่เลขที่แท้จริงของมันคือเลข6เลข4เลข4
ไม่ดูไลฟ์สด ไม่ได้ดูไลฟ์สดต่อเนื่อง
ต้องดูไลฟ์สดให้มันต่อเนื่อง ก็เลยว่า งวดนี้ เพื่อสิให้งวดเดียวบ่หรือเพิ่นสิอัน งวดเป็นงวดหรือเพิ่นสิให้อีกหรือยังไงเราจุดอีกไหมธูปปู่ จะไหว้ปู่รอบนี้ไหว้ออนไลน์นะครับไหว้ออนไลน์คือวันที่29วันที่29สิจุดบอ จะให้จุดอีกไหม จริงจะเห็นเป็น415ปวน เห็นบอไปไก่ไปเตะ644นะครับ แต่ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ก็ไม่ว่ากันผมก็ไม่ได้เขียนให้ด้วย จังว่าแล้วเนาะพี่น้อง ตาไผ่ตามันบางที่เห็นเลข6บางคนเห็นแวบแรกเนี่ยเห็นเลข6เป็นเลข5นะครับเห็นเลข6เป็นเลข5มันไม่ชัดขีดตรงกลางขอด มันบ่ชัดแต่ว่า มันคือเลข6
แต่ว่าจริงๆก็ต้องจัดนะเพราะมันตรงกันไหนอะ
644ฝันข่อยอีกปะที่นี่
มันต้องจัด
แต่เมื่อคืนก็ฝันนะทุกคน แต่ว่าขอยังไม่เล่า เขียนก่อน เขียนแผ่นใหม่ คือครีมเนี่ย อ่ะถ้าโอนวันนี้ส่งวัน โรงทานจะทำส้ม24ตรงไหนสีลมครับทุกคนแต่ว่า เหมือนผมจะมีปัญหาเรื่องที่ตั้งอีกแล้วอะ พี่จูนถามว่า พูดจริงๆมาคอมเมนต์ว่าพูดจริงๆว่าแบบว่าไม่ให้ล้อเล่นนะไม่ได้ล้อเล่น เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะไม่มีที่ตั้งก็ได้ อาจจะไม่มีที่ตั้งก็ได้เดี๋ยวผมแจ้งข่าวสารอีกทีแต่ไปแน่นอน วันที่24กี่โมงตั้งแต่ประมาณ5 โมงเย็นนะคะประมาณ5 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนเลย อยู่แถวแถวสถานีตำรวจยานาวานะครับอยู่แถวแถวสถานีตำรวจโอ้ยคุณยายใส่ว่ามา
ว่าแล้ว
ใส่ว่าว่างใส่ว่าว่าง
ว่าแม่เลยเหมือนพ่ออยู่
ใส่ว่าว่างเจ้าผัดคือเบิ้งแล้วเลยแคบแล้วผัดนี้บาสัน คือหนีจากกันไปเร็วเท